จิก จ้อยจิก วันก่อนจ้าจิกจ้าจิก เมื่อวาน กิมจิก กิมจิก วันนี้ มาขี่ มาขี่ พรุ่งนี้ เอาจิก เอาจิก มาเลิน จ้อยหน่อจิก จ้อยหน่อจิก 2 วันก่อน แกหน่อจิก แกหน่อจิก อีก2 วัน แช่ขี่อีก แช่ขี่อีก หรือไปอีก วันจันทร์ แช่ขี่จี แช่ขี่จี ไปจี วันอังคาร แช่ขี่ซา แช่ขี่ซา ไปซา วันพุธ แช่ขี่สี แช่ขี่สี ไปสี วันพฤหัส แช่ขี่โง่แช่ขี่โง่ไปโง่วันศุกร์ แช่ขี่ลัก แช่ขี่ลัก ไปลัก วันเสาร์ และแช่ขี่จิก แช่ขี่จิก ไปจิก วันอาทิตย์ เจ็กไก่แช่ขี้เจ็กไก่แช่ขี้1สัปดาห์1อาทิตย์ หรือเจ็กไก่ลอยไปเจ็กไก่ลอยไป1สัปดาห์ จอยไก่แช่ขี้จอยไก่แช่ขี้หรือจอยไก่ลอยไป สัปดาห์ที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้ว จีไก่แช่ขี้จีไก่แช่ขี้จีไก่ลอยไป สัปดาห์นี้ แอไก่แช่ขี้แอไก่แช่ขี้แอไก่ลอยไป สัปดาห์หน้า
คนที่อยากจะเรียนภาษาแต้จิ๋วเพิ่มเติมเพื่อสื่อสารในชีวิตประจำวัน ตอนนี้เราจะมีคอร์สเรียนภาษาแต้จิ๋วแบบตลอดชีพนะคะ มีการเรียนสดอาทิตย์ละ 2 ชั่วโมง ใครที่สนใจสามารถพิมพ์สนใจใต้คลิปนี้หรือทักเข้ามาได้เลยนะคะ